สำหรับรายการนี้จะมีคู่นี้มา ของ Oriental Princess นะครับ น่าจะต้องล้างหน้าก่อนนะ เดี๋ยวผมลองล้างหน้าก่อนแล้วก็ ค่อยว่ากัน ล้างของเก่าที่ใช้มาตอนเช้านะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นเอลาโรสโพเช่ ที่เคย ทำรีวิวไว้เมื่อตอนที่แล้วอ่ะแหละ ไอ้ที่เขาใช้ ก่อนแต่งหน้าเพื่อลดความมันดูดซับความมันนะครับวิธีใช้ของผมก็คือฉีดเข้าไปที่หน้า แบบเนี้ย แล้วก็ซับออก อันนี้เคยให้ดูไปแล้วล่ะคลิปที่แล้วลองไปหาดูเอาเป็นว่า โอเค ไป หล่นอีกรอบนึงละ อันนี้มันจะเป็น เขาเขียนว่า Oriental Princess เป็น Princess Garden นะครับ Oriental White Flower เป็น Body Moisturizer ที่มันมี SPF 10 นะครับ ทาผิวตัว ให้มันหอมๆเนี่ยแหละบำรุงผิวที่ผู้หญิงเขาใช้กันเนี่ยประมาณนี้ มันก็หอม ของเขาอะเนาะ ทำไมของใช้มันเยอะจังวะอันนี้ 250 ml นะครับ เป็นครีม Body Moisturizer SPF 10 นะครับ แล้วก็ตามมาด้วยตัวนี้เลย เป็น Perfume Powder ก็เป็นแป้งน้ำหอมอ่ะ ซึ่งเอามาใช้หลังจากนั้น อันนี้ 85 กรัม เป็นแป้งครับ ฟุ้งเลยนั่น นี่แป้งอย่างนี้ โหปิวเข้ากล้องด้วย หอมนะครับ แต่ไม่ชอบอ่ะ มาเก็บละรีวิวไว้แค่นี้แหละ ชอบอะไรมองเนยะแป้งตางูอะไรอย่างนั้น ทาหอมๆนะ มันไม่เย็นมันหอม แต่ผู้หญิงคงชอบนะครับของ Oriental Princess นะครับ ฝากเอาไว้ตรงนี้ ลิงก์ก็เหมือนเดิมครับแปะเอาไว้ข้างล่าง แล้วก็เจอกันในกลุ่มผู้ชายอยากสวยนะครับ ตอนนี้ค่อยๆหาสมาชิกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ สวัสดีครับ บ๊ายบาย